หมูเจ้า Channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ อันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม
สุวรรณขีด สุวรรณขีดหรือสุวรรณเขตนั้นเป็นแร่กายสิทธิ์ที่หาได้ยากที่สุด และยังไม่มีใครบอกได้ว่ารูปพรรณสันฐานเป็นเช่นไร บอกได้แต่เพียงคุณสมบัติว่าสุวรรณขีดนั้นเมื่อขีดไปที่โลหะอะไรก็ตาม โลหะนั้นจะกลายเป็นทองคำไปในทันที ในสมัยรัชกาลที่สามมีเสียงร่ำลือกันว่าสุวรรณขีดนั้นถูกฝังไว้อยู่ในบริเวณพระเศียรของหลวงพ่อโต วัดสัตตพาน เมืองเพชรบุรี ได้มีนักประวัติศาสตร์ได้สืบค้นจนได้ความว่าตามโฉนดที่ดินแต่เดิมนั้น วัดนี้มีชื่อว่าวัดสัตตพาน ส่วนชื่อขององค์พระนั้นมีอยู่สองชื่อก็คือ พระศรีสันเพชรสัตตพาน และอีกชื่อหนึ่งก็คือ พระสุวรรณเขตหรือสุวรรณขีด สำหรับชื่อแรกนั้น เล่าสืบกันมาว่าโลหะที่ใช้หล่อองค์หลวงพ่อนั้นใช้พานถึง เจ็ดพัน ใบ ส่วนชื่อที่สองก็คือพระสุวรรณเขตหรือสุวรรณขีด บอกถึงนัยยะว่าช่างหล่อได้ฝังสุวรรณขีดก้อนแร่กายสิทธิ์เอาไว้นั่นเอง ด้วยเพราะชื่อสุวรรณเขตหรือสุวรรณขีดนี่เอง จึงเป็นเหตุให้องค์หลวงพ่อถูกนิมนต์จากเพชรบุรีมาที่กรุงเทพ ในตอนที่อยู่เมืองเพชรนั้น พระศกเศียรศิลปะสมัยทวารวดี ซึ่งมีความสวยงามดีอยู่แล้ว แต่พอมาถึงกรุงเทพก็มีช่างทักว่าพระศกเศียรท่านใหญ่ไปดูไม่งามนัก จึงจัดการเลาะพระศกเก่าออกและเติมเม็ดพระศกใหม่ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าเข้าไปแทน ทั้งนี้ก็เป็นข้อสังเกตว่าคนพวกนั้นน่าจะวางแผนเอาไว้ เพื่อที่จะค้นหาธาตุกายสิทธิ์สุวรรณขีดที่ฝังเอาไว้ในบริเวณพระศกเศียรของหลวงพ่อโตนั่นเอง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความละโมบซึ่งสามารถทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งกับพระกับเจ้าก็ไม่มีเว้น หลังจากนั้นเป็นต้นมาเรื่องราวของธาตุกายสิทธิ์สุวรรณขีดก็เริ่มส่างซาลงและจางหายไปในที่สุดจวบจนกระทั่งถึงทุกวันนี้
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสาระบันเทิงที่ทางช่องตั้งใจนำมาเสนอในคลิปนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องหมงเจ้า Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามากันเยอะๆนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และสวัสดีครับผม